ก็สวัสดีครับวันนี้มาสอนวิธีแก้ปัญหาเกม HoN เล่นไม่ได้เบื้องต้นนะครับ ว่าทำอะไรบ้างเนาะโอเคครับก็ มาสมมุติว่าเราเข้าเกมนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นได้นะครับ หรือว่าใครลงใหม่แล้วเล่นไม่ได้เนี่ยก็ ก็ใจเย็น <laughs> อ่าปัญหานี้ขึ้นบ่อยมากเจอบ่อยมากนี่ครับเข้าสู่ระบบล้มเหลวนะครับ นี่ขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ปัญหานี้ก็มีอยู่ที่หลายเหตุผลหลายปัจจัยเหมือนกันนะครับ สมมติว่าเมื่อวานคุณเล่นได้วันก่อนคุณเล่นได้มาวันนี้คุณเล่นไม่ได้ แล้วขึ้นแบบนี้ครับใจเย็นอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งกระตกกระตากนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรเลยนะครับ ไปที่ Discord ก่อนนะครับ Discord ของเกม HoN เนี่ย คุณก็เลื่อนลงดูดิโอ้โหนี่ เขาอยู่ห้องสอบถามแก้ปัญหากันเนี่ยเห็นไหมก็คือเล่นไม่ได้ทุกคนเลยเนี่ย เขาก็จะมากองกันในนี้ก็คือแบบเล่นไม่ได้ รอแก้ไขนะครับเซิร์ฟมันล่มไม่ได้เป็นที่คุณ ไม่ต้องแก้อะไรเลย รอรอ ถ้าเซิร์ฟมันหายมันก็กลับมาเล่นได้เหมือนเดิมโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ อย่าเพิ่งกระตกกระตากเนี่ยดูคนอื่นไลฟ์เนี่ยอ่ะมีใครไลฟ์ มีใครไลฟ์เกม HoN ไหมไม่มี แปลว่าไม่มีคนเล่นได้ ถ้ามันเล่นได้นะครับ ถ้ามันเล่นได้ก็จะมีคนไลฟ์เกม HoN อยู่ในนี้แหละอ่ะแปลว่าเออเล่นได้นะ คุณก็อาจไปแก้ที่ปัญหาของคุณเริ่มจากการที่ อ่าดูหัวข้อแก้ไขปัญหานะครับอ่าแก้ไขปัญหานะครับ มันก็จะมีบอกว่าขึ้นแบบไหนแก้ยังไงเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นบอกขึ้นอย่างนี้แก้ตามนี้ตืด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 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองแก้ดูถ้าไม่ได้ก็ ง่ายที่สุดก็คือลบลงใหม่นะครับ ลบลงใหม่เป็นทางออกสุดท้ายแล้วกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวนี้ในการ อ่าถ้าเราเคยเล่นได้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็มีการสมัครพาสไว้อยู่แล้ว ก็เอา ไอ ดี ที่เคยสมัครมามาเล่นได้นะครับ เราเพียงแค่ลงใหม่ ตอนนี้ลงง่ายและแค่เรากดเข้าไปในลิงก์เนี่ยดาวน์โหลดแตกไฟล์แล้วก็เล่นได้เลย เวลาอัปเดตไม่ได้โหลดใหม่ไปเลยโหลดแตกไฟล์ลงใหม่ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าทำขั้นตอนอื่นเนี่ยมันยุ่งยากมันยากเกินไปนั่นแหละแค่นี้แหละนะครับ ก็เล่นไม่ได้ใจเย็น <laughs> เติมมันล่มบ่อยบางทีนะครับ อ่ะก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม